เอ้า มาแอบยังไงนะแอบยังไงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มาแอบกินข้าวตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
วิ่งขึ้นแทบไม่ทันเลย เมื่อกี้เจออะไรเล่าให้ฟังหน่อยลงมานี่ดิ
เจอเจอเจอ
ลงมานี่หน่อย
เจอนกตัวสีขาวเจอเป็ด
ฮะ
เป็ด
แปะอะไรนะ
นกเป็ด
เจอเป็ด
ไม่
อ๋อ
ไม่ใช่นก
มันคือนก
นก นกกินหอย
วิ่ง วิ่งวิ่งแบบ วิ่งแทบไม่ทันเลย
อันนั้นคืออะไรเรียนสมเด็จเจ้าฟ้ามหา
ใช่ นำต่อ
ไม่รู้ควายมันกำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้